เมื่อคบาคือจิตใต้สำนึก มีคำเตือนท่านด้วยสไลด์นี้ครับ อย่าทำจิตใต้สำนึกรั่ว อย่าทำจิตใต้สำนึกรั่ว อย่าไปอิจฉาคนอื่นที่เขาทำรั่ว ถ้าจิตใต้สำนึกรั่วแสดงว่าจิตวิญญาณของท่านป่วยนะครับพี่น้องครับ ตายแล้วเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะลงนรกเพื่อไปแก้ไขเยียวยาอะไรได้ มันเหมือนลูกโป่งกลมๆนะครับถ้ามันมีรั่วแล้วเนี่ย เราจะเอาไปปะเอามาใช้อีกไหมครับส่วนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกโป่งครับ มันรั่วพอเราเอาลมใส่เข้าไปเท่าไหร่มันก็ซึมลมออกมาหมด มันเสียรูปเสียทรงของจิตวิญญาณแล้ว แสดงว่าจิตวิญญาณนั้น ไม่มีประโยชน์แล้วครับ จิตวิญญาณนั้นจะต้องถูกทำลายทิ้งครับ ช่างเทคนิค เขาจะคัดทิ้ง แล้วจะระเบิดทิ้ง วันหน้าจะบอกว่าเขาจะระเบิดไอ้จิตวิญญาณที่เป็นรูพรุนเนี่ยที่ไม่มีประโยชน์อีกแล้วรักษาเยียวยาอะไรก็ไม่ได้เขาจะระเบิดทิ้งเพราะอะไร ด้วยวิธีไหน เอานะน้องสองคนออสกับบุญธรรมตรงเนี้ยกับทีมงานช่วยจำด้วยแล้วกันนะเป็นหนี้ไว้หลายเรื่องเลยครับเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าบอกน่ารู้ทั้งนั้นนะครับ นะเอาอย่าทำรั่วแล้วกันเตือนไว้ก่อน จิตใต้สำนึก คือแบตเตอรี่ของร่างกายท่านเราบอกท่านแล้วนะฮะถ้าทำให้ไฟรั่วไฟมันลัดวงจรนะแบตเตอรี่ถ้ามันไฟมันรั่วแบตหมดไหมครับแบตหมด มีจิตวิญญาณอยู่ในกายท่านก็เหมือนไม่มี แล้วไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรครับร่างกายก็เสื่อมโทรม พอตายแล้วจิตวิญญาณก็ไปไหนไม่รอดก็เหี่ยวครับก็ถูกระเบิดทิ้ง ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับเอาต่อมาครับ เพลียเดียนที่น่าเรียนรู้ในมุมที่ลึกกว่าที่เรากล่าวไว้ตอนต้นหน้าที่ของเพลียเดียนซึ่งเป็นเหมือนไข่ขาว ของจิตวิญญาณของท่านซึ่งเป็นไข่แดงอยู่ข้างใน หน้าที่ของเพลียเดียนคืออะไรครับเป็นผู้ถือพันธสัญญาหก จิตวิญญาณของท่านก่อนจะมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้ในภพชาติแรก ได้ขันอาสาพระบิดามาโดยรับปากกับพระองค์ว่า ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในระบบโลกเสรีในอนันตจักรวาลแล้ว ตนเองจะ <coughs> ปฏิบัติตามพันธสัญญาทั้งหกข้อที่ให้ไว้กับพระบิดาหรือพระผู้เป็นเจ้าอย่างครบถ้วนและจะทำให้สำเร็จให้ได้ นั่นคือสัญญาที่ให้ไว้กับองค์ chitchakraval มันแสดงว่าจิตวิญญาณเวลามาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเอาเอาพลังงานมาป้อนให้กับโลกก็จริงนะแต่มีสัญญากับพระบิดาไว้หกข้อ ถ้าไม่ได้ให้สัญญากับพระองค์ไว้หกข้อไม่รับปากพระองค์ จิตวิญญาณของท่านก็ไม่ได้มาเกิดเป็นแก่นแท้ในกายมนุษย์หรอก พันธสัญญาหกมีว่าอะไรเสาร์ที่แล้วเราบอกท่านไปแล้ว ท่านไปค้นจากเสาร์ที่แล้วนะว่าเรากล่าวอะไรไปบ้าง มันเป็นหน้าที่ที่จิตหยาบต้องรู้ไม่รู้จะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่นั้นในนามของจิตวิญญาณของตัวเองได้ทำให้จิตวิญญาณเสียชาติเกิดมาเป็นมนุษย์ในหนึ่งภพชาติและถ้ากี่ภพชาติผ่านมายังไม่รู้ว่าพันธสัญญาหกคืออะไรและจิตหยาบไม่เคยปฏิบัติเพื่อสนองความต้องการทางจิตวิญญาณของตัวเองเลย ก็เสียชาติเกิดครับ แล้วก็จะระวังจะต้องถูกคัดทิ้ง เพราะล้มเหลวในการมาเกิดเป็นมนุษย์ต้องถูกคัดทิ้งครับเพราะล้มเหลว นะ ประการที่สอง แต่กี้ที่เราหันไปเพราะว่า Facebook เรามันเดี้ยง เราเลยไปสตาร์ทมันขึ้นมาใหม่ไม่งั้นไม่เห็นเราว่าพี่ๆน้องๆคนไหนตื่นอยู่ไม่งั้นไม่รู้หรอกนางฟ้าคุณชัยลักษณ์คุณนาฏนภาเนี่ยยังตื่นอยู่แล้วโชว์ให้เราเห็นอยู่บนจอนี่นะฮะหลายคนนั่งชมอยู่หรือหลับอยู่ไม่รู้แต่ว่าไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรนะเราหันไปดูนะมันตะกี้มันเดี้ยงอยู่ตรงเนี้ยนะครับอ้าวอย่างที่สองครับ เป็นผู้บริหารชะตาชีวิตและชะตากรรม ชะตาชีวิตของท่านเขียนบทละครไว้ว่าอย่างไร พี่เพลียเดียนซึ่งเป็นไข่ขาวเป็นแม่นมของจิตวิญญาณท่านจะทำหน้าที่เจ้ากี้เจ้าการในการให้เมฆบาหรือจิตใต้สำนึกเนี่ยไปเหนี่ยวรั้งคนที่เกี่ยวข้องไปเหนี่ยวรั้งเหตุการณ์ไปเหนี่ยวรั้งเรื่องราวไปเหนี่ยวรั้งสถานการณ์ที่เขียนบทละครกันไว้นั้นมาให้ท่านได้เผชิญ พี่เพลียเดียนเป็นผู้บริหารจัดการเมฆบาเป็นเครื่องมือของจิตวิญญาณก็คือไปเหนี่ยวรั้งสิ่งเหล่านี้มาหน้าที่เขาก็เยอะอยู่แล้วนะครับ หน้าที่เขาก็เยอะอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นท่านจึงหนีชะตาชีวิตไม่ได้ แต่ท่านสอบตกในชะตาชีวิตได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงหนีชะตากรรมไม่ได้แต่ท่านก็สอบตกสอบผ่านชะตากรรมได้มันอยู่ที่จิตหยาบของท่านซึ่งเป็นจิตปัจจุบันนี่แหละครับมันผู้บริหารจัดการชะตาชีวิตที่เขียนมาเป็นบทละครตั้งแต่ภพชาติแรก ที่เข้ามาเกิดเป็นมนุษย์อ่ะที่ด่านนภาลัยคือประตูประตูมิติเนี่ยจะมีวิหารสีขาวที่เราบอกมันเป็นห้องมีห้องประชุมวางแผนเขียนบทละครกันมาเป็นผัวผัวเมียเมียอะไรเนี่ยนะสามสี่รูปธรรมสองสามรูปธรรมก็เนี่ยก็เรียกว่าชะตาชีวิตเนี่ยก็วางแผนตรงนั้นมา <coughs> ส่วนชะตากรรมเนี่ยเขียนบทละครกันมาแล้วเป็นผัวผัวเมียเมียในครอบครัวเดียวกันครับแต่ปรากฏว่าไม่มีสัจจะเพราะถูกปิดมิติไว้เขาทำชั่วตามที่ตัวเองร้องขอให้เขาชั่วเป็นบททดสอบจิตสำนึกกูหน่อยปรากฏว่าพอผัวกับเมียเนี่ยพออีกฝ่ายทำชั่วตามบทละครที่ตัวเองร้องขอกลับทำชั่วเขากลับคืนต่อสู้ตอบโต้ต่อต้านนะหรือต่อตีนต่อเตะอะไรแบบนี้ครับอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกกระทำก็โกรธอาฆาตด้วยจิตหยาบพอโกรธแค้นอาฆาตด้วยจิตหยาบมีการพยาบาทเกิดขึ้นจิตวิญญาณโดยพี่เพลเดนก็ต้องเก็บรหัสความพยาบาทนั้น รหัสความพยาบาทไว้และผู้ที่เก็บรหัสบุพกรรมแม่เหล็กก็คือ จิตใต้สำนึกก็คือเมฆบาเขาเขาทำงานกันเป็นทีมแบบนี้ครับ ไม่ได้พูดคำว่าจิตวิญญาณแล้วมีแต่ตัวเดียวโดเดไม่ใช่ครับพี่น้องครับวันนี้เราแฉท่านฟังนะนี่นี่เป็นศาสตร์ เป็นศาสตร์ด้านจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณวิทยาเลยนะฮะ และเป็นจิตวิญญาณวิทยาขนานแท้ที่ไม่มีตำราเล่มไหนในโลกครับที่เคยเขียนเอาไว้อย่างละเอียดแบบนี้นะท่านฟังแล้วท่านชมแล้วเนี่ยถือว่าท่านโชคดีและมีบุญนะครับ ประการที่สาม เป็นผู้รับรู้แรงสั่นสะเทือนทั้งสองมิติ มิติของจิตหยาบสั่นสะเทือนมาอย่างไรเพลียเดียนรับรู้หมด ท่านทำผิดคิดชั่วอะไรเพลียเดียนรับรู้หมด และบางครั้งท่านสังเกตไหมเวลาท่านจะทำอะไรผิดจะขโมยของใครสักคนจะหยิบของโดยไม่ขออนุญาตอ่ะ ข้างในมันเตือนท่านใช่ไหมว่าเอ้ยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเอาเลยแต่ขณะเดียวกับจิตหยาบก็เถียง ไม่เป็นไรนะ ท่านคุยกับใครครับท่านกำลังคุยกับเพลียเดียนของท่านพี่เพลียเดียนคือแม่นมของจิตวิญญาณไม่ต้องการให้จิตวิญญาณของตัวเองต้องเดือดร้อนและตัวพี่เพลียเดียนเองก็ต้องเดือดร้อนด้วยเพราะเวลาไปตกนรกเวลาจิตวิญญาณเสียเสียสมดุลหลงมิติเพราะจิตหยาบทำชั่วเนี่ย พี่เพลียเดียนก็ต้องไปด้วยเวลาอยู่ในนรกพี่พี่เพลียเดียนนะถูกหอกแหลมแทงเอาน้ำเอาตกลงในกระทะทองแดงพี่เพลียเดียนก็ลงด้วยครับทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมีแต่จิตหยาบที่เป็นตัวแทนจิตวิญญาณเนี่ยมันเหลวไหลมันหยาบหยาบช้าจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราพูดให้จิตหยาบของท่านมีสติทางวิญญาณมีสำนึกว่าท่านทำอะไรแล้วมันทำให้ผู้ที่เดือดร้อนอย่างน้อยสองรูปธรรมนะครับพี่เพลียเดียนหนึ่งละ จิตวิญญาณแก่นแท้ในการเป็นมนุษย์ของท่านอีกหนึ่งละ ทำให้เดือดร้อนมากๆแล้วต้องไปตกนรกเวียนตายเวียนเกิดอยู่เนี่ยไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงไหนก็ต้องบอกแล้วเต้นชัดชาอยู่เนี่ยติดอยู่กับโลกเนี่ยแหละครับหลุดพ้นไม่ได้เราจึงต้องมาตามเพื่อพูดความจริงนี้ให้ท่านฟังถ้าท่านมีสติทางวิญญาณเร็วๆท่านก็สำนึกได้และชาตินี้กลับบ้านได้แน่นอนเราการันตีพันเปอร์เซ็นต์นะอ่านะอย่างต่อมาอย่างที่สี่ ผู้เป็นผู้คอยปกป้อง จิตวิญญาณไม่ให้เสียสมดุลนี่ไงแต่กี้เราบอกไปแล้วนะจิตหยาบสั่นสะเทือนแรงมาก พี่เพลียนั่นจะคอยต้านแต่ท่านรู้ไหมครับเวลาท่านโกรธโกรธจัด เวลาท่านทำความดีงามทำความดีนิ่มๆเช่นเวลาตักบาตรมีความรู้สึกเฉยๆตักบาตรแล้วมีความสุขรื่นรมไปเรื่อยๆแต่เวลาโกรธจะตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กจะตบกระบาลใครจะฆ่าใครตายโอ้โหจิตท่านสั่นสะเทือนแรงมากครับไอการสั่นสะเทือนแรงมากแบบนี้ครับมันต่างกับการทำความดีงามแล้วสั่นแรงมันจึงเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณเข้าไม่ถึงพี่เพลียเดียน เพราะอะไรพี่เพลียเดียนคอยปิดกั้นไว้ไม่ให้คลื่นหยาบคลื่นสกปรกไปรบกวนจิตวิญญาณที่เป็นไข่แดงอยู่ข้างในเหมือนไข่ขาวคอยห่อหุ้มโอบอุ้มไข่แดงไว้ครับใช่ไหมครับเพราะเวลาท่านทำชั่วจิตหยาบท่านสั่นสะเทือนแรงมากเป็นโกรธเกลียดเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท พี่เพลียเดียนต้านไม่ไหวครับพี่น้องครับถ้าท่านมีนิสัยสันดานแบบนั้นเป็นคนเจ้าอารมณ์วู่วามโทสะโลภะโมหะ มันก็เลยหลุดทะลุไปถึงจิตวิญญาณที่เป็นแก่นแท้อยู่ข้างใน นี่คือเหตุที่ทำให้จิตวิญญาณหลงมิติเพราะพี่เพลียเดียนปกป้องจิตวิญญาณไม่ได้ เนื่องจากจิตหยาบท่านมันหยาบช้ามาก ท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำให้จิตวิญญาณเดือดร้อนเวลาตายไปแล้วจิตวิญญาณที่ต้องลงนรก เพื่อที่จะเอาพี่เพลียเดียนกับ จิตวิญญาณแก่นแท้ของท่านไปชำระ จากการเสียสมดุลคือการหลงมิติคือสั่นสะเทือนเป็นคลื่นความถี่ที่ผิดหมดเป็นคลื่นความถี่ของโลภะโทสะโมหะจิตวิญญาณไม่บริสุทธิ์แล้วก็เลยต้องไปรักษาตัวอยู่ในนรกหลายคนถูกสอนให้กลัวนรกเกลียดนรกถ้าที่นรกมีประโยชน์ไหมถ้าไม่มีนรกใครจะรักษาจิตวิญญาณให้ท่านได้ไซโคโชของเราก็รักษาจิตวิญญาณให้ท่านไม่ได้ ไซโคโชเรามีหน้าที่รักษาจิตหยาบที่มันสกปรกที่มันต่ำตม จิตไซโคโชเราช่วยได้เป็นการช่วยทำให้พี่เพลียเดียนเนี่ยเดือดร้อนน้อยหน่อย นี่คือตายแล้วต้องลงนรกแต่พอมาเกิดเป็นมนุษย์ยังไม่ตายไปลงนรกทำไมต้องมาภูกระต่ายล่ะครับ นี่คือคุณค่าของไซโคโชของปริญญา ถ้าไม่เชื่อเรื่องของท่านแต่คนที่เคยผ่านแล้วรู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวท่านได้ทำให้ท่านเป็นคนจิตใสใจสวยมากขึ้นทำให้ท่านฉลาดมากขึ้นด้วย แล้วมั่นใจเลยว่าชาตินี้หลุดพ้นนิพพานกับเขาได้แน่เป็นปลาที่หายใจด้วยปอดแล้วรอดตายได้แน่ๆเรามั่นใจ ถ้าท่านปฏิบัติตามที่พระองค์สื่อมานะครับ อย่างต่อมาอย่างที่ห้า เป็นผู้จัดระบบรูปทรงเรขาคณิตหกเหลี่ยมมุมให้สมดุลเอาไว้ตลอด ต่อให้จิตวิญญาณถูกทำให้เสียสมดุลอย่างไรแต่รูปธรรมทางจิตวิญญาณจะเป็นหกเหลี่ยมมุมเป็นรูปทรงเรขาคณิตหกเหลี่ยมมุม ที่มีจุดศูนย์กลางของการเหวี่ยงหมุนที่เป็นจุดศูนย์กลางเดียวกัน ผู้ที่ทำหน้าที่รักษารูปทรงเรขาคณิตก็คือพี่เพลียเดียนส์ ท่านเข้าใจนะฮะเสร็จแล้วสำคัญไหมถ้ารูปธรรมของท่านเนี่ยเหลืออยู่ห้าเหลี่ยมเนี่ยแสดงว่าสมดุลไหมไม่สมดุลเป็นดวงจิตธรรมญาณที่ไม่สมดุลแล้วเสียสมดุลแล้วไม่ใช่จิตวิญญาณแล้วกลายเป็นจิตวิญญาหรือจิตวิญโยหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วกลายเป็นคนเรื่องไปแล้วครับ นี่แสดงว่าพี่เพลียเดียนสำคัญไหมครับ เขารักจิตวิญญาณของท่านท่านมีจิตวิญญาณของท่านเป็นตัวตนแก่นแท้ท่านต้องรักจิตวิญญาณของท่านและต้องรักพี่เพลียนั่นของท่านด้วยที่จิตวิญญาณของท่านไม่เสียหายมากเกินกว่าที่จะไปลงนรกเยียวยาได้แต่ท่านไปเจาะชัยจิตใต้สำนึกไปเล่นมนต์ดำเล่นไสยเวทหรือไปหาทางลัดเจาะพลังอำนาจของมคบาหรือจิตวิญญาณออกมาใช้ทำให้จิตวิญญาณเป็นรูพรุน มันเป็นการทำลายตัวเองชัดๆครับ เราพูดแค่นี้นะอ้าวอย่าทำให้จิตวิญญาณของท่านหลงมิติ นี่คือคำเตือนครับ ท่านที่รักครับ คน คือมนุษย์อย่างท่านเนี่ยเป็นคนสองจิต นะ <coughs> จิตหนึ่งก็คือจิตหยาบจิตหยาบนี่เป็นคลื่นความถี่ทางพลังงานนะครับไม่ได้เป็นดวงกลมๆอ่าไม่ได้เป็นดวงกลมๆเหมือนกับที่ท่านเห็นเนี่ยนะ ไม่ได้เหมือนนะอ้าวจิตหยาบของท่านเนี่ยมันสั่นสะเทือนหยาบๆคือกิเลสกับตัณหาถ้าจะสั่นสะเทือนเป็นบวกก็คือให้มันหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาขึ้นมามันจะได้ว่างจากพวกนี้มันจึงจะสั่นสะเทือนเป็นด้านบวกคือความรักได้ นึกออกไหมครับ นะส่วนไอ้ที่หมุนๆเนี่ยเป็นจิตวิญญาณเราให้ดูของจริงดีกว่าเนี่ยจิตวิญญาณ อย่าทำให้หลงมิติเพราะอะไรถ้าจิตหยาบของท่านเนี่ยวันๆสั่นแต่กิเลสตัณหาเป็นโลภะโทสะโมหะและแถมมีราคะจริตบ้าของหอมบ้าของสวยบ้าแต่งตัว เนี่ยแต่งจนเกินตัวอะไรพันนั้นเนี่ย มันจะทำให้จิตหยาบของท่านเนี่ยสั่นสะเทือนได้คลื่นที่เป็นลบ แล้วมันก็จะไปรบกวนเมฆบาไอ้วงนอกสีเหลืองๆของจิตวิญญาณน่ะ ท่านเห็นไหม แล้วก็เมอร์คาบาก็จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนและส่งต่อให้กับพี่พรีเดียนเพราะกระบวนการของเขาเขาเขาทำงานเป็นเป็นชุดเป็นทีม พี่พรีเดียนก็ต้องคอยปกป้องไม่ให้จิตวิญญาณของของตัวเองที่เป็นนิวเคลียสเดือดร้อนอย่างที่เราเล่าตะกี้ครับ มันถ้าท่านสั่นสะเทือนเป็นกิเลสตัณหาไปเรื่อยๆคือเขย่าไปเรื่อยเขย่าไปเรื่อยๆพี่พี่พรีเดียนก็ต้านไปเรื่อยต้านไปเรื่อยถามว่ามีพลังโอกาสที่จะเสื่อมมีไหม ดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆในที่สุดถ้าท่านแรงมากเข้าแรงมากเข้า ไข่ขาวหรือพี่พีเรเดียนก็ดันไม่ไหว เรื่องมันก็จะไปถึงจิตวิญญาณของท่าน ปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น อย่าลืมนะกิเลสตัณหายังพอแก้ไขได้นะแต่เจาะชัยเมอร์คาบาหรือจิตใต้สำนึกขณะที่เป็นมนุษย์เนี่ยเป็นรูพรุนเลยซ่อมไม่ได้เลยพี่น้องครับเป็นกล่องพลังงานที่มีรูพรุน มีแต่เสียกับเสียครับอย่าทำจิตวิญญาณหลงมิติเตือนนะฮะอย่าทำจิตวิญญาณของท่านหลงมิติ ไม่งั้นแล้วหนึ่งท่านจะต้อง จิตวิญญาณของท่านน่ะจะต้องถูกส่งลงไปบำบัดในนรกนรกที่ไม่มีใครอยากลงไปครับเพราะว่าเขามีวิธีการในการรักษาโดยการให้เงื่อนไขด้านลบแก่จิตวิญญาณของท่านทั้งหลายที่หลงมิติ เพื่อจะชำระจิตวิญญาณให้ใสบริสุทธิ์เหมือนเดิมสมดุลเหมือนเดิม ไม่ต่างกับจิตวิญญาณไม่ต่างกับไซโคโชครับเราใช้ไซโคโช ในการบำบัดจิตหยาบหรือจิตสำนึกของมนุษย์ที่ไร้สำนึกหรือจิตหยาบที่มันหยาบจริงๆเราใช้ ไซโคโช โดยสร้างเงื่อนไขด้านบวกให้กับท่าน เพื่อให้ท่านมีสติทางวิญญาณและมีสำนึกดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของตัวเองจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตเปลี่ยน พฤติกรรมของมนุษย์ก็เปลี่ยนเท่ากับว่ากายหยาบกายสังขารก็เปลี่ยนนั่นคือเคล็ดที่ไม่ลับของ chitchakraval ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เราใช้ไซโคโชของปริญญามาช่วยจิตหยาบของเพื่อนมนุษย์ทุกคนให้ใส ให้สวย นี่คือกุศโลบายและความจริงนะฮะอ้าวไม่งั้นท่านต้องไปบำบัดในนรก นั้นถ้าอยู่บนโลกรู้จัก chitchakraval แล้วมาภูกระต่ายเข้ากระบวนการไซโคโชด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาท่านว่าท่านจำเป็นต้องลงนรกไหม หรือถ้าลงนรกจำเป็นต้องลงขุมลึกๆไหมแค่ผิดบาปเล็กๆน้อยๆโกหกลูกเฮ้ยลูกรีบนอนนะลูกตุ๊กแกมันจะกินตับนะไอ้นี่ก็บาปแล้วนะนะไปตกตกนรกขุมตื้นๆหรือไม่งั้นก็ตกนรกขุมตื้นๆคืออะไรก็กลับมาเกิดบนโลกใหม่แต่จะเป็นคนปากเปื่อยง่ายจะกัดปากตัวเองบ่อยไอ้นั่นเป็นเพราะว่าเคยปากเสียคือพูดโกหกไว้แต่ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะหลอกให้ลูกหลับแต่คนเราโกหกไม่ได้ครับคำว่าโกหกแปลว่าปากอย่างหนึ่งใจอย่างหนึ่งครับใจรู้ว่าโกหกตุ๊กแกมันกินตับเด็กไม่ได้แต่ไปหลอกเขาน่ะเห็นไหมหลอกลูกตัวเองก็บาปครับเพราะลูกก็คือคนอื่น อย่าไปคิดว่าโกหกกับลูกกับเมียตัวเองแล้วไม่เป็นไรนะกฎแห่งกรรมมันไม่ยกเว้นให้ท่านหรอกครับโอเคนะอ้าวประการที่สองครับต้องสอบตกซ้ำชั้น ต้องสอบตกซ้ำชั้น แปลว่าอะไรจิตวิญญาณของท่านต้องตายครับเพราะบอกแล้วไงกินกินขนมของโลกของคนนำทางตาบอดกินแล้วตาย ต้องกลับมาเกิดใหม่มีสังสารวัฏแต่ถ้ากินขนมปังของพระบิดาแล้วจิตวิญญาณนะกายหยาบตายจิตวิญญาณไม่ต้องตายครับเพราะว่าไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่เพราะจิตวิญญาณยังอยู่นะฮะว่างั้นนะอ่ะต้องสอบตกซ้ำชั้นแปลว่าต้องกลับมาเกิดใหม่ ต้องกลับมาเกิดใหม่เพื่ออะไรครับเพื่อประการที่สามครับเพื่อต้องการแก้ไขและเรียนรู้ครับ เพื่อต้องการแก้ไขและเรียนรู้พี่ๆน้องๆที่รักทั้งหลายครับเนื่องจากล่วงเลยเวลามาสิบนาทีตามกำหนดเดิมถ้าเราจะกล่าวต่อยังมีอีกหลายสไลด์ครับเราจะขออนุญาต บอกล่วงหน้า ว่า คราวหน้า มหัศจรรย์แห่งจิตวิญญาณภาคสองเนี่ย เราจะใช้คำว่าจะใช้ชื่อเรื่องว่า อย่าทำให้จิตวิญญาณพยาบาท ยังอยู่ในหมวดของ มหัศจรรย์แห่งจิตวิญญาณหรือจิตวิญญาณวิทยาแปลว่าวิชาที่ว่าด้วยจิตวิญญาณไม่ใช่วิชาที่ว่าด้วยเรื่องผีๆนะครับ เสาร์หน้าสามทุ่มครึ่งกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง YouTube ช่อง chitchakraval นี้ กลับมาติดตามได้ใหม่ทาง Facebook วิสุทธิปัญญา สามทุ่มครึ่งรวมทั้งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท chitchakraval ดอท คอม ด้วยนะครับ ให้ท่านติดตามต่อเพราะเรื่องจิตวิญญาณวิทยายังไม่จบครับ เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องรู้มากกว่าเดิมอีกครับอย่าทำให้จิตวิญญาณพยาบาทครับ ท่านรู้ไหมทำไมพ่อฆ่าลูกตาย ลูกฆ่าแม่ตาย แม่ฆ่าพ่อแม่ฆ่าลูกตาย อย่างโหดร้ายทั้งที่ไม่น่าทำ แล้วเราก็ไปด่าว่าไอ้ลูกทรพีไอ้พ่อเฮงซวยข่มขืนลูกตัวเองแล้วขับแล้วฆ่าลูกตายอะไรแบบนี้ครับท่านจะเห็นว่าทุกวันนี้เยอะขึ้นครับเพราะพระบิดาปิดยุคพลังงานเก่าแล้วให้เคลียร์กันครับใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็เคลียร์กันนะฮะแต่ เราก็คงจะต้องพูดในเรื่องของจิตวิญญาณวิทยาเพื่อจะเตือนท่านนะอย่าทำให้จิตวิญญาณพยาบาทไม่ว่าจิตวิญญาณของท่านเองหรือจิตวิญญาณของคนอื่น ทำยังไงเขาพยาบาทและถ้าจะป้องกันไม่ให้ถูกเขาทำร้ายเพราะเขาอาฆาตพยาบาทท่านจะต้องระวังตัวเองยังไงถามว่าบทเรียนบทนี้ในเสาร์หน้าน่าสนไหมครับ เราบอกแล้วทั้งหมดที่เรากล่าวนี้เป็นอนุตตรธรรม มีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปถึงแม้เป็นความรู้ใหม่ก็ตามไม่ต้องขอร้องให้ท่านเชื่อ เพียงแค่ท่านเป็นคนมีเหตุผลใช้ปัญญาไม่ไม่ปฏิเสธต้องการความรู้ใหม่นะท่านก็สามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้เราก็ต้องขอขอบคุณน้องบุญธรรมน้องออสนะฮะและทีมงานทุกคนนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังการสื่อพระโอวาทถ่ายทอดสดครั้งที่สองร้อยเก้าสิบเก้า episode สองเก้าเก้าในครั้งนี้ในรายการ chitchakraval อ่านโลก ที่ทำให้รายการของเราสามารถออกอากาศได้อย่างราบรื่นและทางเทคนิคด้วยและขอบคุณอาจารย์ปริญญาตันสกุลคือตัวเราเองที่ตอนนี้ก็มือเป็นระวิงนะครับ switcher เราก็คุมโน้ตบุ๊กเราก็คุมนะครับมิกเซอร์เราก็คุมนี่ช่วยน้องสองสามคนแล้วนะงานที่ต้องทำเยอะนี่ทั้งพูดด้วยแล้วต้องควบคุมทั้งหมดด้วยนะวันหน้าเราจะให้น้องบุญธรรมถ่ายภาพเบื้องหลังหรือให้น้องออสก็ได้ถ่ายภาพเบื้องหลังมาออกอากาศให้ท่านดูนะฮะว่าการ นั่งตั้งแต่สามทุ่มครึ่งยันตีหนึ่งตีสองเนี่ยเพื่อสื่อพระโอวาทกับพระบิดาให้ท่านทั้งหลายได้เกิดประโยชน์เนี่ยเราพวกเราต้องทำงานกันขนาดไหนนะครับ เราไม่ได้พูดเพื่อเอาดีใส่ตัวนะนะหรือไม่ได้พูดเพื่อให้ท่านเมตตาสงสารแต่เราพูดความจริงให้ท่านฟังว่าเราเหนื่อยมากเลยฮะกว่าจะมาถึงตอนที่เราออกอากาศเพราะเราต้องสื่อกับพระบิดาล่วงหน้ากว่าจะได้สไลด์แต่ละชิ้นมาเนี่ยพระองค์จะให้หัวข้อมาพระองค์จะให้สื่อเรื่องอะไรเนี่ยบางทีทำมาแล้วตั้งแต่ต้นสัปดาห์ครับพอมาวันนี้เมื่อเช้าก็ต้องให้มาแก้ไขใหม่เพราะพระองค์นะคงเมตตาไปจูงจูงพี่ๆน้องๆที่ถึงคราวหรือมีถึงเวลาที่ได้ฟังพระโอวาทเป็นกลุ่มใหม่มาได้พระองค์เลยให้เปลี่ยนบทเรียนเปลี่ยนหลักสูตรซะดื้อๆงั้นนะครับเราก็เลยต้องทิ้งอันเก่าที่ทำไว้แล้วมาเริ่มใหม่วันนี้ทั้งวันแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็ทำแต่สิ่งที่จะมามอบให้กับท่านเนี่ยยอมรับไหมว่าทุกสิ่งที่เราให้ท่านมันเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น ในนามของ ผู้สื่อพระโอวาทด้วยวิธี vertical telepathy เป็นการสื่อสารทางจิตในระบบจิตสู่จิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์ chitchakraval หรือพระเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดจิตวิญญาณของท่านทั้งหลาย ก็ขอ อโหสิกรรมต่อท่านทั้งหลายด้วยถ้าท่านใดก็ตามที่ฟังในการสื่อพระโอวาทแบบสดๆซื่อๆของเราเพราะคนพูดมากโอกาสพูดผิดมันมีแต่เรามั่นใจว่าเราไม่มีพูดผิดนะนะพูดด้วยความรักพูดอย่างเป็นมิตรกับท่านทั้งหลายถึงแม้เรามีการติติงใครก็ตามไปบ้างแต่ให้ท่านรู้ว่าเราติท่านด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีไม่ใช่ต้องการทำร้ายอาชีพของท่านไม่ต้องการทำลายตัวท่านแต่เราพูดด้วยความรักด้วยความสัตย์จริงเพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ท่านเสียสมดุลไปเราก็กราบขออโหสิกรรมท่านด้วยและถ้าท่านโกรธเกลียดเครียดแค้นเราเพราะท่านทำผิดบาปต่อเรากับพระบิดาเพราะเรามาจากพระบิดาท่านทำผิดบาปต่อเราก้าวล่วงต่อเราเท่ากับว่าท่านก็ก้าวล่วงต่อพระบิดาทำผิดบาปต่อพระองค์ด้วยเราในนามของพระบิดาก็ขออโหสิกรรมอโหสิกรรมให้กับท่านนะส่วนตัวเราเองครับถ้าก้าวล่วงพี่ๆน้องๆคนใดเพราะพูดมากแล้วบางครั้งก็ขาดสติไปนะหรือพูดผิดพูดถูกจนไปก้าวล่วงใครเข้า ก็ต้องกราบพระบาทพระบิดาครับให้พระองค์ทรงพระเมตตาทรงโปรด ทำโมฆะกรรมให้กับลูกด้วยคือให้พระองค์ทรงไปเมตตาสั่งการจิตวิญญาณหรือพระบุตรที่อยู่เบื้องบนที่เป็นตัวตนภาคแรกของไอ้จิตวิญญาณที่มัน ไม่อโหสิกรรมให้กับลูกเนี่ยให้พระองค์ทรงไปเมตตาไปมีคำสั่งให้กับเขานะครับ ว่าให้ยกเลิกให้เลิกแล้วต่อกันเพราะ บุตรเอกผู้นี้ไม่ได้กล่าวไปด้วยการที่จะก้าวล่วงหรือจะทำร้ายหรือจะเบียดเบียนหรือจะทำให้ได้อายหรือจะทำให้เสียหายแต่ พระบุตรเอกของพระบิดารูปธรรมนี้กล่าวตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่เป็นเทพพรหมอยู่บนสวรรค์ หรือพี่ๆน้องๆที่กำลังถูกรักษาตัวอยู่ในนรกและมีโอกาสจะหลุดพ้นขึ้นมา หลายคนเคยถามเราทำไมอ่ะเขาปฏิบัติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและหลงทางเป็นลอยขึ้นไปเป็นเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพรหมอยู่ข้างบนยังไม่มีโอกาสจะกลับลงมาเป็นมนุษย์จะต้องหาวิธีหลุดพ้นจากตรงนั้นต่อไปนะหรือไม่งั้นก็จะต้องทำยังไงนะหรืออวตารลงมาเกิดเป็นมนุษย์ขณะที่ไอ้พวกไปตกนรกเนี่ยคือพวกทำผิดทำชั่วเนี่ยตกนรกทำไมมันยังได้ขึ้นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้พระบิดาไม่ยุติธรรมนี่วันหน้าเราจะมาบอกความจริงให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะท่านคิดแบบนั้นด้วยการถามเราแสดงว่าท่านคิดแบบจิตมนุษย์ท่านอย่าคิดแบบจิตมนุษย์ท่านต้องคิดด้วยจิตวิญญาณ ใช้สมองซีกขวานำซีกซ้ายให้ได้ฟังเรากล่าวพระโอวาทแล้วก็คิดตามพระองค์จะเปิดมิติให้กับท่าน เพราะเราเวลาเราบอกความจริงกับท่านเราจะไม่บอกความจริงอย่างเดียวครับเราจะบอกที่มาของความจริงนั้นเราจะบอกที่ไปซึ่งเป็นผลลัพธ์ของความจริงนั้นให้กับท่านฟังด้วย แล้วเรายังมีการยกตัวอย่างเปรียบเทียบเพื่อให้ท่านไม่เข้าใจผิดว่าท่านเข้าใจอ่ะบางทีท่านคิดว่าท่านเข้าใจแต่จริงๆนั้นไม่เข้าใจ เมื่อบางทีท่านคิดว่าท่านรู้แล้วแต่บางทีท่านยังไม่รู้ รู้ไม่หมดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายคงจะนอนหลับอย่างมีความสุขนะขอพระบิดาทรงโปรดเมตตาประทานความรักก้อนใหญ่เป็นอีกก้อนสุดท้ายในราตรีนี้ครับเพื่อที่จะประทานให้กับลูกๆของพระองค์นะทุกรูปธรรมตั้งแต่เป็นดวง chitchakraval ดวงเล็กที่อยู่เบื้องบนและกระทั่งจิตวิญญาณที่เป็นตัวตนแก่นแท้ในกายมนุษย์รวมทั้งจิตหยาบในเครื่องยนต์แห่งกรรมรูปธรรมมนุษย์ของพี่ๆน้องๆที่ฟังอยู่ผ่าน Facebook ตอนนี้สามร้อยกว่าท่าน และก็รวมทั้ง YouTube ด้วยขอพระบิดาทรงเมตตาประทานให้ เป็นพระพรอันเต็มล้นให้กับพี่ๆน้องของลูกทุกคนเขาคิดหวังสิ่งใดขอให้พี่ๆน้องสมความปรารถนามีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณทุกคนตื่นเช้าขึ้นมาความลับนะครับพี่น้องครับถ้าท่านใช้เวลากับ chitchakraval มาตลอดตั้งแต่ต้นโดยที่ท่านไม่ดูนาฬิกาเลยนะให้เราบอกท่านอย่างเดียวแล้วเวลาท่านจะเข้านอนหลังจากนี้อย่าดูนาฬิกาให้ท่าน ฝากจิตของท่านและจิตวิญญาณของท่านไว้กับเวลาของ chitchakraval หรือเวลาของจักรวาลมันจะเปลืองไปหนึ่งเท่านั้นถึงแม้เราฟังมาแล้วสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง แค่หนึ่งมันพรุ่งนี้ท่านตั้งใจจะตื่นเช้ากี่โมงลองตั้งใจเหมือนเดิมครับท่านจะตื่นมาด้วยความสดชื่นเพราะพระบิดาจะทรง เติมเต็มด้วยพระพรเต็มล้นให้กับท่าน เราขอกล่าวสิ่งดีๆกับท่านทั้งหลายไว้เพียงเท่านี้นะ กราบพระบาทขอบพระทัยพระบิดาครับราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ